สวัสดีครับทุกคนครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์จุกกู้ฟิชชิ่งครับผมอ่าวันนี้ผมมาทำคอนเทนต์แรกกับการตกปลานะครับทุกคนไม่รู้ว่าจะหมานหรือไม่หมานนะครับทุกคนเพราะว่าไม่เคยตกปลานะครับเบ็ดก็ยังไม่ซื้อนะครับเพราะว่านี่ก็ยืมเบ็ดพี่เขามานี่เป็นเบ็ดอาบูนะฮะทุกคนนี่ นี่เบ็ดอาบูครับเหยื่อวันนี้ที่ผมจะใช้จะเป็นเหยื่อยักษ์นะครับผม อ่ะ เหยื่อยักษ์นะครับทุกคนไม่รู้ว่าจะตกได้หรือไม่ได้ครับนี่ครับ ยักษ์ครับผมสีม่วงม่วงนะฮะทุกคนโอเคครับไปลองกันดูว่าผมจะแห้วหรือผมจะได้ตัวนะฮะทุกคน ไม่เคยตกนะฮะ แต่ถ้าเคยตกก็เป็นนานมาแล้วนะฮะ ก็จะเป็นตกพวก เหยื่อสดนะครับผมไม่เคยลองตีเหยื่อปลอมนะทุกคนโอเคเราไปลองกันดูว่าผมจะได้หรือไม่ได้นะทุกคน ไปฮะ Let's go เปลี่ยนเหยื่อ เผื่อมันจะเข้า รู้สึก ยากยางไม่เข้าอ่ะ เล่น อะไรก็ไม่รู้แหละเนี่ย ไม่รู้เขาเรียกว่าตัวอะไร มันน่ากินดีอะ เป็นกูกูยังน่ากินเลย ทำไมปลาจะไม่กินวะไอ้ห่า หัวร้อนฟิชชิ่งไปเนี่ยกูเนี่ย ตีไปหัวร้อนไปไอ้ห่าเอ้ย เออ มันเข้าไปในพุ่มไม้นะ มันกินดิ ไม่กินวะ ตีกระสูบแม่งเลยมั้งเนี่ย ไอ้ห่าเอ้ย <laughs> ห่าเอ้ย เชี่ย หัวร้อนฟิชชิ่ง ไม่กัดเลยอ่ะ ไม่กัดเลยอ่ะ หัวร้อนฟิชชิ่งครับผม เปลี่ยนไม้ครับโอเค ไม้ได้ไม้นี้แห้ว หัวร้อน โอเคครับทุกคนมาถึงแล้ว <coughs> ไม้ริมทาง ไม้สะพาน ดูน้ำดิ ปิมปิม ต้องได้ตัวแหละอ่ะลุยครับ เหี้ยปลา ปลาขาวแม่งเยอะมากเลย โอ้โหเรียบร้อย ไม้สองกู ไม้แตกครับทุกคน ไม้สองไม้แตก เหี้ยอะไรเนี่ย
ก็เพราะมันโง่ก็เหมือนมึงกำลังดูเนี่ยมึงก็โง่ไอ้เหี้ย
นี่สินะที่มาไม้สองไม้แตก หัวร้อนชิบหายอีเหี้ยเอ้ยเอ้า ไว้เถอะ หัว กูต้องมา ไม่ติดช่อนป๊อกเหรอวะ เหยื่อไม่ได้เลือกไซส์เหี้ยเหยื่อตัวเล็กเท่ากับเปียกเดียวเนี่ย เรียบร้อยครับ ไม่ติด โอ้โห
ก็เพราะมันโง่ก็เหมือนมึงกำลังดูเนี่ยมึงก็โง่ไอ้เหี้ย
สายมันก็วิ่งก็ไม่ติด เฮ้ย ไม่ติดเฉย ไม่ติดเฉยไม่ติดเฉย ย่ำเข้าไป มึงก็ได้แค่สะกิดเหยื่อกูแล้วแหละไอสัตว์ มึงไม่มีทางได้กินเหยื่อกูหรอก มันก็เหมือนกับพวกมึงนั่นแหละ ได้แต่คุยแหละแต่ไม่ได้คบ
สัตว์มึงดีตรงไหนเหรอเก่งเจ๋งเหรอไอ้เหี้ยทนตีนไอ้สัตว์
แดกก็ไม่ติด ไอ้ห่า ย้ำเข้าไป แม่งมีตัวอะไรตรงนี้นะ มีตัวแต่ไม่มีใจไอ้ห่า เหยื่อกูเล็กแค่นี้มึงยังงาบไม่ถึงเหรอ อ้าวกูตีไปฝั่งนู้นแม่งไปฝั่งนู้น skipping ไม่ไม่เป็นสักทีเหี้ย พยายามจะ skipping ให้เป็นแล้วนะ ทำไมกู skipping ไม่เป็นวะ มึงชอบแอคเคาะเหรอ หายไปหมดละ เงียบไปแล้วทีมึงอะ หายหน้าหายตาหายหัวเลยนะ ไอ้ห่าเอ้ย ไม้นี้คงดี ไป สัก ขอสักแต้ม เรียบร้อยครับทุกคนไม่ติดอะไรวะ มันมันดึงสายแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยคิดว่ามันติดแล้ว หลุด ย้ำครับต้องย้ำ งานนี้ต้องย้ำ อ่าเอ้ยนี่ว่าติดแล้วลืมส่งสายอ่ะ มันดึงไปแล้วไงผมเลย ดึงแล้วผมเลยวัดเลยอ่ะ วัดสู้เลยอ่ะ
ปลาตะเพียนแห้ง
โอ้ ได้ลายประคอปอก
ปลาปอกส่วนมากมีได้อยู่ป่าบัวทั้งหมดนั่นน้อย
<laughs> แล้วก็มามาเห็ดคลิป เดี๋ยวคอนเทนต์
ว้าย ได้อยึดเพื่อน
ไอ้คอปอก ใส่พอดีงามเลยนี่
นี่ใส่พอดีงาม
อืม อ่ะเดี๋ยว
มันปลาแห้งก็เลยมาเถอะปลากลับไปบ้านกัน ออกมา ขี่รถโต้ล้มเทื่อเดียวปลาแห้งเบิด
โอ้ตัวบอลเอามาใส่
กระเป๋าผมก็บ่ได้เอามา กระเป๋าไพ่เก็บปลา
ออกมาเสือบๆเบิ้งทางนี่
ก็เพราะมันโง่ก็เหมือนมึงกำลังดูเนี่ยมึงก็โง่ไอ้เหี้ย
หมายที่เท่าไหร่ไม่รู้ รู้กูไปแม่งมั่วไปหมดอ่ะ ฮะเจอกับยักษ์เหมือนเดิม พบกับยักษ์ยางเหมือนเดิม หมายที่เท่าไหร่กูไม่รู้แล้วไปแม่งมั่วหมดอะตอนนี้ เฮ้ย กัดว่ะ แต่ไม่ติดว่ะทุกคนเฮ้ยกัดอีกแล้ว เฮ้ยเฮียเฮียกัดกัดกัดแต่ไม่ติด เอาเรื่องว่ะ กัดแต่ไม่ติดว่ะ กัดชิบหาย แต่ไม่ติดเลย ทุกคนกูมาตกช่อน กูมาตกช่อนในสูบครับผมงงเลยครับ ทุกคนเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายหาติดกระช่อนเอ้ยติดกระสูบกระสูบแม่งประมาณ น่าจะไซส์อ่ะ เกือบโลอ่ะ เอาใหม่ฮะเผื่อติดอีก หาเอ้ยตกช่อน ลองตีกระสูบดูแม่งติดกระสูบเหยื่อแตงด้วยแหละ ไม่รู้จะติดอีกไหม ขอสักห้าตัวเนี่ยได้ปะกระสูบ ตีช่อนติดกระสูบ เอาใหม่ ขออีกขออีกติดอีกแล้ว กูว่าแล้วมันต้องมีไซส์หนักชิบหายตอนดึงขึ้นโอ้เสียดายมากเลยไม่มีคลิป ไม้แรกเลยนะไม้เดียวเลย ติดเลยอ่ะไม้เดียว ไม้เดียวติดอ่ะ เนี่ยไม้นี้ก็จะติดเนี่ยติดบัวเนี่ยกูว่า อืม อ้าวเรียบร้อย ติดครับ ขาด
กูบอกไปยังไอ้พวกชาตินรกไอ้สัตว์ชิบหายมีควยทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่อ
ขาด กระสูบกู เรียบร้อยตัวเดียว หาเอ้ย ติดแต่เมื่อกี้เนี่ยมุมนู่นน่ะแต่มัน มันติดไอ้นั่นไงงามไอ้กิ่งไม้อะ มันเลย ไม่เข้าอ่ะ เสียใจอยู่เสียดาย เสียดายไม่เป็นไรแก้มือไว้ มันต้องแก้มือไว้ เรามากับเจ้าถิ่นเรา จะขายหน้าไม่ได้ เราต้องใส่หน่อยเอาหน่อยครับทุกคน ริมสระ ไม่ติด โคตรติด สวบดีแต่ไม่เคยติด ป๊อก จ้อนป๊อกตัวที่สอง ฮ่าตัวเล็กกิ๊บหายกินยักษ์ครับ ภารกิจสำเร็จแล้ววันนี้มันกินยักษ์ผมแล้วโอเค ลุยกันต่อ คลิปไม่ได้ถ่ายนะครับทุกคนเพราะว่าเพราะถ่ายที่ไรมันไม่ติด ปลามันตกใจกล้องโอเค ลุย เอาเลยน้อง โชว์ฝีมือดิ กูโดนงาบตรงนั้นแหละ ตัวเบลอเลย กูเกลียดกบยางที่มันอ่อนนี่แหละ พอกูถ่ายคลิปแล้วไม่ติดเลยนะมึงเนี่ย ไอ้ปลาบ้า อืม เอาไหมน้อง คักอยู่เด็กซ้าหน่วยนี่บ่ธรรมดาแล้ว อืม มีไส้มีไส้ โอ้ย ขึ้นฟังคนบ่ได้ อืม มันเป็นจังไดแท้ มันคือบ่อยากติดแท้ เรียบร้อยโอ้ย
ก็เพราะมันโง่ก็เหมือนมึงกำลังดูนะมึงก็โง่ไอ้เหี้ย
เป็นไงล่ะ ไม้ดีไม้เด็ด ห้ามตกเบ็ดห้ามตกปลาไอสัตว์เขาห้ามตกไอ้ห่ากลับหาที่ใหม่ครับบาย
เหี้ยมึงดียังไงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงดีตรงไหนเหรอเก่งเจ๋งเหรอไอ้เหี้ยส้นตีนไอ้สัตว์